สวัสดีจ้า คลิปนี้จะพาทำขนมฟักทองนึ่งจ้า จะเริ่มด้วยขูดมะพร้าวก่อน ขูดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปนึ่ง เอาเกลือโรยนิดหน่อย จะนึ่งประมาณห้านาที แล้วมาต่อด้วยต้มฟักทอง ฟักทองสุกแล้วเรามาดูส่วนผสมกัน มีฟักทอง แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ กะทิ มะพร้าวขูด เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า เอาฟักทองที่ต้มสุกแล้วมาใส่กะละมัง ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งมัน จะนวดแป้งกับฟักทองให้เข้ากัน แล้วใส่น้ำตาลปี๊บลงไป น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ แล้วใส่กะทิลงไปนวด ตามด้วยมะพร้าวขูด นวดพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวจะเอาไปนึ่ง ไม่มีใบตองใช้พิมพ์นึ่งแทน ตักใส่พิมพ์เสร็จแล้วจะโรยหน้าด้วยมะพร้าว จะนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง หรือจนกว่าขนมจะสุก จะใช้ไม้จิ้มฟันลองจิ้มดู ถ้าไม่ติดไม้จิ้มฟัน ขนมเราได้สุกแล้ว ขนมฟักทองเราก็ได้เสร็จแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า